รายการนี้ เล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
ฟังเป็นนิทานก็ได้
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่าให้สร้างคุณงามความดีเผื่อเหนียวเอาไว้
ครับ
หรือจะฟังเป็นความรู้ติดขาติดแข้ง นะจ๊ะ
ครับ
นี่ก็คล้ายๆกันนะ เอาวาจาเนี่ยเป็นอาวุธ ให้ร้ายโจมตี เวลาสัตว์นรกเนี่ยตกนรกใหม่ๆเนี่ย ไป ขุมนรก มหานรกเนี่ย มันจะคิดอย่างนี้นะ เอ๊ะทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันผิดอะไร ฉันดีหมด
ครับ
เสียไม่มีเลย
ครับ
ฉันเป็นคนดี มาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย นายนิรยาบาลไปฟังเสียงเฉาะกันนะฉึกฉักชั่วเข้าไปสักพักหนึ่ง มันก็คิดอะไรไม่ออกแล้วมันทรมานอ่ะ มาคิดได้อีกทีตรงไปปลายตรงเอาตอนกลางๆนี่ไม่มีช่วงคิดเลย จะคิดก็ตอนไปใหม่ๆไปลองดูก็ได้นะ ไปใหม่ๆเนี่ยเราจะคิด แต่พอโดนทรมานไปตอนนี้มันมีแต่เจ็บอย่างเดียวทรมานอย่างเดียว ไม่มีช่องว่างเว้นให้คิดเลย มีแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ทรมาน แต่พอใกล้จะหมด กระแสกรรมละ ตอนนี้ จะเริ่มมีความคิด ก็คิดว่า เออ ที่เรามาอยู่ตรงนี้เพราะเราได้ สร้างบาปอกุศลกรรมอย่างนั้นอย่างนั้น เราไม่ควรทำเลย ไม่น่าเลยเราไม่น่า เมื่อไหร่เราพ้นจากตรงนี้แล้วก็ เราจะไม่ทำอย่างนี้อีก แต่พอ เลื่อนกันมาคุ้มบริวาร ก็จะคิด คล้ายๆงี้อีกอ้าวทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้อีก แล้วก็มีความทุกข์ ไม่มีเวลาคิด แล้วหลังจากนั้นก็คิด งี้เรื่อยไปเลยนะนะ ทีละขั้นตอนจนกระทั่งไปเกิดเป็นมนุษย์ พอเป็นมนุษย์ปั๊บลืม ไม่จากไม่น่าก็ไม่เชื่อที่พูดไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อ นั่นนะมันจะต่างกันนะ จำจำไว้นะเวลาไปลงตรงนั้นน่ะ จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ วจีกรรมเนี่ย เอาวาจาเป็นอาวุธ อันตรงนี้เราก็คงจะคุ้นๆแล้วนะ ผู้ที่จะไปมหานรกจะต้องทำเป็นอาจินนะ เป็นปกติเลย เป็นจริตเป็นนิสัยเป็นอัธยาศัย นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานน่ะ เพราะฉะนั้น พอจะละโลกกรรมนิมิต ก็จะมาฉายภาพให้เห็น และคตินิมิต ก็จะบอกว่าเราจะต้องไปทางนั้นทางนี้แล้วก็ดูดวูบไปเลย ไปมหานรก ไปเกิดเป็นสัตว์นรกมีกายใหญ่ ที่ไม่ได้นุ่งผ้า ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนะ ที่เอาวาจาเป็นอาวุธ โจมตีให้ร้ายเนี่ย ลิ้นจะยาว ลิ้นสัตว์นรกยาวเราจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ลิ้นนี่จะจับดาบ จับดาบบ้างมีดบ้าง ปังตอยักษ์ หอกเหลา ฟันแทงกันฆ่ากัน อาลิ้นลิ้นตวัด แปลกดีไม่อยากใช้มือเพราะว่าใช้อุปกรณ์ ทางปาก พูดจ้าเพราะฉะนั้น วิบากกรรมก็ต้องอยู่แถวๆนั้นแหละ คอยตวัดฆ่ากัน จนตายเลย ในนั้นก็มีนานาชาติทีเดียวนะ หลายชาติหลายภาษาลงกันไป ว่ากันสะบันหันแหลกกันไปเลยทั้งนั้นแหละ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด แล้วอย่าลืมว่าอาวุธทุกชนิดเนี่ย ร้อนทั้งสิ้น ไฟสีดำ ที่ร้อนมาก ก็ไฟในเมืองมนุษย์เนี่ยหลายหลายล้านเท่า แล้วก็ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดถ้าไม่ฆ่ากันนายนิรยาบาลจะมาเป็น ผู้ช่วย ช่วยเราฆ่ากัน ฆ่าสัตว์นรกฆ่ากันอีกหรือผลักลงไปเลยเอาหอกแหลนล้าวทิ่มแทงมึง นี่สำหรับ พวกที่เอาวาจาเป็นอาวุธ เพราะฉะนั้นลิ้นของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ อีกพวกหนึ่งใช้วาจาถากถาง ถากถางเนี่ย เหมือนเราเราถากต้นหญ้าวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยถางให้มันเตียน แต่นี่ ถากถางความดีของคนอื่นก็ซะเหี้ยนเลย ใช้วาจาถากถาง ติเตียนคนอื่น ว่าคนอื่นเขาเลวแต่ตัวเองดี ยกตัวเองว่าคนอื่น นายนิรยาบาลจะถือ จอบเหล็กร้อน จอบนะ จอบเหล็กร้อน ถากถาง เนื้อสัตว์นรก ที่ ถูก ตะปูตรึง นอนหงายอยู่กับพื้น นายนิรยาบาลก็จะเอา จอบนรกนี่แหละ ที่ร้อนมาก ถากเนื้อไว้เนี่ย ขุดไปถากไว้เนี่ย เหมือนเราถากหญ้าถากดินขุดดินถากถากถากไปเรื่อยๆเลย จนกระทั่งถึงกระดูก เลือดไหลโสมดิน พัดพลาดไปเลย นี่โดนถากนะ นะสัตว์นรกตัวใหญ่นายนิรยาบาลก็ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นจอบยักษ์ก็ ใหญ่ จอบร้อน นี่ถากทางนะ นะตัวอย่างที่สามกรีด กรีด เชือดเฉือน กรีด กอไก่ลอเรือสระอีดอเด็ก กรีด คือพูดจาเนี่ย เชือดเฉือน กรีด ไม่ต้องไปนึกถึง คนอื่นนะเอาเอาเรื่องตรงนี้ กรีด นะเชือดเฉือน ดูว่าเรามีอย่างนั้นไหม นายนิรยาบาลก็จะเอามีดโกนยักษ์เลยนะ คมกริบเลย คือจะจะเอาจับตัวของเราตรึงก่อนกับพื้น ไม่ใช่ตัวเราตัวสัตว์นรก ตรึง ติดกับพื้นนะโดยตะปู แล้วก็เอามีดโกนยักษ์เนี่ย กรีดล่างเป็นริ้วๆนะ คล้ายๆปลาสลิดหรือปลาช่อนนี่ที่ เป็นริ้ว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  ไปตามเนื้อตามตัวตามแขนตามขา ตามหน้าตาโอ้เจ็บปวดทรมานมากเลยกรีดเนี่ยนะ จะอาบอะไรก็แล้วแต่กรีดเนี่ย ทรมานมากเลย แล้วก็เอาหอก แทงชึก เวียงไปทอดในกระทะ
โอ้
อืม กระทะที่มีน้ำมันเดือด พอตายแล้วก็จะเอาตะขอเนี่ย เหมือนเราทอดปลาแหละ ใช่ไหม แต่นั่นเขาใช้ไอ้ตะหลิวตักขึ้น ทีนี้ใช้ตะขอเกี่ยว โยนลงไปที่พื้น พอฟื้นก็มาลุยกันใหม่
โอ้
กรีดกันใหม่เนี่ยฮะ เฉือนเชือดเฉือนอย่างนั้น เป็นริ้ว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  นึกออกไหม
นึกออกครับ
นึกออกป่ะจ๊ะ นึกออกเนอะ เรื่องที่สี่ก็ พูดจาลบหลู่ดูหมิ่นผู้มีพระคุณ เขาจะถูกผูกมัดไว้กับ หลักเหล็กร้อน นายนิรยาบาลจะจับสัตว์นรกเนี่ย ผูกเอาไว้เลย ด้วยลวดเหล็ก ร้อนๆน่ะ ตรึงติดไว้กับหลักเหล็กร้อนๆ แล้วก็ เท้าก็ยืนอยู่บนกองไฟ
โอ้
โดยมีฟืนเหมือนถ่านดำๆเผาลนตลอด นะปวดแสบปวดร้อนตลอด ร้อนยิ่งกว่าบรรยากาศในนรกนั่นอีก นึกออกไหมยืนกระหลักถูกมัดด้วยลวด แล้วก็มีไฟเผาลนอยู่ ข้างล่าง ให้ร้อนเงี้ยตลอดเวลา ตายพอตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิด เรื่องที่ห้าก็ สบถ แต่ไม่ใช่สาบานนะ พูดจา หยาบคายสบถ เอออันนี้แปลกดีนะ สบถเวลาก็จะมีถ้อยคำเวลาสบถหรือพูดจาหยาบคายเนี่ย ให้คนนั้นคนนี้ให้ เรียกอะไรต่างๆอย่างนี้ ไอ้จระเข้ หางยาวเหมือนงูอะไรเงี้ย
ครับ
สีแดงอะไรเงี้ยนะ หรือ เรียกอะไรก็แล้วแต่นะนี่ยกตัวอย่างตัวอย่างเดียว
ครับ
ไม่ถนัดเรื่องนี้ <laughs> ก็ เขาจะตรึง สัตว์นรก เดี๋ยวนึกออกไหมสบถเวลาคุยไปทีก็วางไปทีเนี่ย
นึกออกครับ
หืม
ออกครับ
นึกออกนะ
ครับ
มะนั่นมะนี่ มะเนี่ยก็ถามว่าเอ๊ะมะม่วงไม่เห็นมันจะมีอะไร แหมหลวงพ่อก็อยากจะพูดคำเต็มๆนะ ไอ้คำว่ามะเนี่ย พูดแล้วอย่าว่ากันแล้วกัน ว่าไหม อืม
อย่าพูดดีกว่า
อ่าอย่าไม่พูดเอามะกันแล้วกัน อืมมะนั่นมะนี่เนี่ย มีพูดคำหยาบคำสบถเขาจะตรึงสัตว์นรกเอาไว้ แล้วก็มีเหล็กจานเคยเห็นเหล็ก ที่เขาสักสักตามตัว
อ่าครับ
เหล็กจาน บางอันก็เหมือนกับปากกาแหลมๆเขียนคำที่เขาด่าเนี่ย
โอ้
ตอนเป็นมนุษย์ด่าคำแล้วก็เขียนไว้เลยบนร่างกายที่ถูกตรึงอยู่กับพื้น
โอ้
มีถ้อยคำด่าเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่หน้าเนอตัวคอเคอ ไล่เรื่อยเหมือนเขียนจดหมายรักบน ผิวหนังอะไรเงี้ย นะมะนู่นมะนี่มะม่วง มะพร้าวมะอะไรหัวหอมกระเทียมเลยเนี่ย พริกแดงอะไรต่างๆอีกาฆ่าพริกอะไรเงี้ย
ครับ
คือบางคนผิวดำใช่ไหม แล้วไปใส่เสื้อสีแดง
ครับ
ที่ก็ไปว่าเขาอีกาฆ่าพริกเหมือนอีกาบินมาตัวมันดำๆใช่ไหม แล้วก็ฆ่าพริก สีฟ้าสีแดงๆ
ครับ
ที่มันสวยดีเนี่ย ไปว่าเขาก็จะเขียน เขียนบนบน ตามตัวเหมือนสักแต่ไม่ใช่สักเขียนเลย บนผิวหนังเนี่ย พอเต็มเสร็จด้านหน้าเต็ม ก็จับพลิกไปเขียนด้านหลัง
โอ้
ออด้านหน้าเต็มเสร็จ เขาราดด้วยน้ำกรดก่อน พอราดเสร็จก็พลิกมาเขียนข้างหลัง พอเขียนเต็มก็ราดด้วยน้ำกรดอีกที เป็นไง อืม
แสบไปถึง
ม่วนอีหลีดีลิเชียสไหม นี่อย่างนี้นะ นี่พวกสบถ พวกพูดจาให้อวัยวะเพศ
โอ้
ต่อผู้มีศีลมีธรรมมั่ง พวกนี้เวลาลำพึงมาทีชอบบริจาค มันไม่ได้เหมือนไม้ที่เอามาเหลาเหลาแจกให้ นี่บริจาคด้วยวาจานะ ถ้าให้อวัยวะเพศชาย สัตว์นรกก็จะมี อวัยวะ ใหญ่ลากพื้นที่เป็นหนามเหล็ก ร้อน <laughs> โดยมีหมาคอยไล่งับ <laughs> มันโหดเลยไม่หัวเราะออกก็ไม่รู้เนี่ย และคอยกัดกินอวัยวะเพศ
เอ้ย
นี่เพศชายนะ ถ้า <laughs> ถ้าให้อวัยวะเพศหญิง สัตว์นรกก็จะมี <laughs> มีปาก เหมือน <laughs> เหมือนเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็ถูกนายนิรยาบาลเอาเหล็กร้อนใส่ปาก
อ๋อ
ใส่เข้าไปเลยกระทั่งเต็มท้องแล้วเย็บ ไม่ให้มันเหล็กออกได้ไงจนตาย สัตว์นรกบางตัวเนี่ย ในปากเนี่ยจะมีลิ้นเหมือนอวัยวะเพศชาย
อืม
ลิ้นเนี่ยลิ้นนะ
ครับ
ลิ้นอยู่ในปาก นึกภาพออกเปล่าเนี่ย
อ๋อครับ
ที่ยื่นออกมาจากปาก
โอ้
แล้วก็จะถูกนายนิรยาบาลดึงลิ้น ไอ้ที่มีลักษณะอย่างนั้นเอามาเฉือน
อืม
แล้วก็ ใส่ในไอ้ กระทะร้อนๆบ้างก็เอาเหล็กร้อนใส่เข้าไปแทน คือพอเฉือนเสร็จก็เอาเหล็กร้อนใส่ เป็นไง นี่พวกที่ชอบให้คำพูดประเภทอย่างนี้
ครับ
ชอบบริจาคก็คิดให้ดี เนี่ยที่บริจาคอันนี้นะ จำได้เปล่าเนี่ย
จำได้ครับ
จำได้จะได้ควิสเดียว นี่นะ พูดจาอย่างนี้ เรื่องที่เจ็ด พูดจากระทบกระเทียบเปรียบเลย เวลาไปอยู่ที่นั้นเนี่ยจะอยู่ในระหว่าง แผ่นหินยักษ์ ร้อนๆมันจะกระทบกันเลย ปึ้งจนกระทั่งสัตว์นรกเละตายเละตาย
โอ้
มีทั้งหมู่ทั้งเดียวเนี่ย
โอ้
เดียวก็มีหมู่ก็มี
อืม
นี่ เห็นไหมไม่น่าเชื่อเลยว่า เออสิ่งที่ เราทำเนี่ยมันจะมีผล
ครับ
แต่ว่า ต้องเจตนาร้ายนะ
ครับ
เจตนาร้าย แล้วก็อ่านในพระไตรปิฎกเขาว่า อ่าพระเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าเจตนาเป็นตัว กรรมใช่ไหม หมายความต้องมีเจตนาร้ายจึงจะเป็นกรรมแต่พออ่านไปอ่านไปเจอ กรรมที่ไม่มีเจตนาก็มี
ครับ
เอามาให้ผลตอนสุดท้ายคือหมดกรรมที่ มีเจตนาแล้วเนี่ย
ครับ
กรรมที่ไม่มีเจตนาจึงจะให้ผล
โอ้
อันนี้ก็มีคือไปโดนลูกหลงเขาอะไรเงี้ยไม่มีเจตนาไง
อ๋อ ครับ
เดินเดินไปโดนลูกหลงเขา
อ๋อ
เราไม่เห็นหัวกระสุนแต่หัวกระสุนเห็นเราเงี้ย
ครับ อืม
คือเราไม่เห็นกรรมแต่กรรมมันเห็นเราอย่างเงี้ยโดนลูกหลงเขาก็ไม่ได้เจตนา มาเจอเขาเจตนาไปในกอแต่ในขอเจอลูกหลง
ครับ ครับ ครับ
เอาเรื่องที่แปดอันนี้ว่าเร็วๆเลยเวลาไม่พอละพูดลัดๆชอบว่าร้ายตัวเอง ทำให้ใจตก
อ้าว
นึกออกไหม ชอบว่าตัวเองไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ พูดไปเรื่อยๆใจก็ทั้งซึมเศร้าเซ็ง หมองไปเลย
ครับ
เราอย่างนั้นเราอย่างนี้เราอย่างนู้น ใจเศร้าหมองไม่ผ่องใสเป็นไง
ตกอบายครับ
ไปอบาย เนี่ยชอบว่าร้ายตัวเองมีบ้างไหมใครว่าร้ายตัวเองเนี่ย อืม ลูกพระราชต้องอย่างนี้น่ารัก <laughs> จะมีลิ้นยาวเหมือนดาบ เชือดเฉือนตัวเองให้ตาย
โอ้
โดยไม่สามารถที่จะควบคุมบังคับไม่ให้ฆ่าตัวเองได้ ในนรกนะ
ครับ
จะมี ลิ้นยาวเหมือนดาบ
ครับ
เชือดเฉือนตัวเองคือแลบลิ้นออกมาเนี่ย
ครับ
เฉือน
เชื่อ
ปกติเราจะบังคับไม่ให้ลิ้นเนี่ย
ครับ
ทำอะไรต่างๆได้
ครับ
แต่พอไปอยู่ในนรกแล้วกรรมมันจะบันดาลให้
โอ้
เชือดเฉือนตัวเองเนี่ยลิ้นที่ยาวๆเหมือนดาบนั่นแหละ
ยาวครับ ครับ
เฉือนเฉือนกระทั่งตายตายแล้วก็ฟื้น
โอ้
ทั้งหมดเนี่ยแต่ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นกันเนาะ
ครับ
อีกเรื่องนึงก็ ชอบสาวไส้ให้กากิน
อืม
มันเป็นไงสาวไส้ให้กากิน
เอา เอาเรื่อง
เอาเรื่องภายใน
ภายในไปบอกคนอื่นเขา
อ่า เรื่องไปเป็นเรื่องอะไรต่างๆทำให้ หมู่คณะเสียหายอย่างนั้นนะ พอลงไปในนรกแล้วก็เป็นสัตว์นรก จะเอามือเนี่ยที่ มีเล็บคมกริบเลย แหวะที่ท้อง
อืม
แล้วก็สาวไส้ออกมาให้อีกาปากเหล็กกิน
โอ้ย
แหวะเนี่ย
อืม
สาวไป ร้องไป ร้องแต่แหวะ
ครับ
สาวไป
อืม
อีกาก็กินกันไป
โอ้
อย่างนี้แหละจนกว่าจะสิ้นกรรม ที่จริงเตรียมมาตั้งสิบกว่าเรื่องวันนี้เอาแค่แปดเรื่องพอ
เก้าครับ
เก้านะ
ครับ
จะ เอาเก้าเรื่อง
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะศึกษาไว้เพื่อระมัดระวัง ในสิ่งที่ เราควรพูดและไม่ควรพูด
ครับ
เราจะได้มีสติ เวลาจะพูดอะไรต้องคิดก่อน ว่าสิ่งนี้เดือดร้อนเราไหมเดือดร้อนใครไหม ถ้าไม่เดือดร้อนทั้งเราทั้งเขาแล้วก็พูดไปเถอะ
ครับ
นอกจากไม่เดือดร้อนแล้วเราเป็นสุขใจไหมเขาเป็นสุขใจไหม
ครับ
ถ้าเป็นสุขใจทั้งเราทั้งเขาพูดไปเถอะ
ครับ
สิ่งนี้ดีนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็เช่นเคยเหมือนทุกครั้งก็คือ ถ้าใครเคยทำ ดังที่กล่าวมาแล้วเก้าข้อในวันนี้เนี่ย ลืมมันไปซะ
ครับ
อย่าไปย้ำคิดย้ำจำ เดี๋ยวดวงบาปมันจะโต แล้วก็จะไปดึงดูดไอ้บาปอย่างอื่นที่ เคยทำไว้ในอดีตมาให้ผล ยกกำลังกันขึ้นไปอีกหรือต่อเนื่องกันขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นลืมมันไป อย่าไปย้ำคิดย้ำจำแล้วก็อันที่สองก็ ไม่ทำบาปอกุศลใดๆทั้งสิ้น ทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็ ทำแต่บุญกุศล ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ที่สำคัญที่สุดก็คือ ปฏิบัติธรรมให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย หรืออย่างน้อยให้ได้ดวงใสๆ
ครับ
การได้ดวงใสๆจิตจะผ่องใส แล้วสุคติก็จะเป็นที่ไป
ครับ
ในเมื่อเราไม่มีทางเลือก จำเป็นจะต้องไปปรโลกกันทุกๆคนแล้วก็ เตรียมเนื้อเตรียมตัวของเราให้ดี โดยเฉพาะยังมีกายมนุษย์อยู่ เป็นกายที่สำคัญ เราก็จะต้องรักษากายมนุษย์นี้เอาไว้ให้ดีที่สุด เพื่อ สั่งสมบุญบารมีความดีของเราให้มากๆ เติมความบริสุทธิ์กายวาจาใจของเราให้เยอะๆแล้วก็ง่ายที่สุดก็คือทำใจหยุดนิ่ง ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายกันนะจ๊ะ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย